สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อนี้มันจะพามาเก็บผักค่ะ มาเก็บมะเขือเทศค่ะ เพราะว่าเบิ่งแน่ทุกคนมะเขือเทศพุ่นนะตารู้ตนค่ะ คือแบบบ่อยากเก็บอยากยื้อเวลาแต่ว่ายื้อบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ค่ะ อ่าอากาศสิศูนย์องศาแล้วค่ะศูนย์องศาเซลเซียสนะคะพรุ่งนี้แต่มื้อนี้ยังสององศาอยู่ค่ะ ก็เลยต้องฟ้าวเก็บค่ะ เพราะว่าถ้าศูนย์องศาเนี่ยมื้ออื่นเช้าเนี่ยบ่ทันแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะไปเก็บผักนำกันค่ะ เก็บไปมะเขือเทศนี่แหละค่ะก่อนค่ะ เขาก็ร่วงเต็มเลยทุกทุกคน เพราะว่าคนบ่เก็บเขาจักเทื่อ ต้องเก็บแบบนี้เด้ทุกคนเอ้ย ต้องเอาตะกร้านะ แล้ววาง วางอย่างนี้เลย ตัดอย่างนี้เลย โอ้เห็นไหมเนี่ย ร่วงค่ะร่วง ร่วงแล้วร่วงแล้ว โอ้ <laughs> ตัดแบบนี้เลย เอาตะกร้าวาง บ่ซั้นเพิ่นสิร่วงค่ะ แน่ไงร่วงจริง บ่รู้ทุกคนเห็นบ่ เห็นอยู่เนาะ เนี่ยค่ะ โอ้ยเนี่ย เขือเทศ อ้า ร่วงลงไปในน้ำด้วย โอ้ย ร่วงเต็มเลย อืมร่วง อ้าร่วงร่วงร่วง ทุกคน โอ้ย สวยมาก อ้าว ล้นตะกร้าแล้วค่ะ มองไม่เห็นนะเธอ ส่วนวันอาทิตย์ เอ้ยวันเสาร์เนาะวันเสาร์ก็จะติดลบหนึ่งค่ะ วันอาทิตย์ติดลบสองค่ะ ร่วงค่ะร่วง โอ้โห ได้เยอะมาก ได้เยอะมาก ทุกคน นี่ผลงานของเรานะคะ ผลงานของคน นี่มะเขือเทศหลายๆค่ะ สองต้น สองต้น หลายคักค่ะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้เป็นคลิปเก็บมะเขือเทศเนาะ ทำคลิป แล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บผักยังยังต่อกะ ตามผมไปค่ะ มาทุกคน เก็บมักทั่วนำกันได้บัดนี้ เออ ดูถั่วของฝนค่ะ หลายคักหลายคัก น้อยใหญ่นำเด้ทุกคน เก็บถั่วนะคะ เห็นบ่เนี่ยเขาเขายังออกหลายอยู่ทุกคนน้อยๆนะ แต่รอไม่ไหวแล้วค่ะ อากาศเขาไม่รอเราแล้วค่ะ เขาบ่ท่าเฮาแล้ว เขาหนาวแล้วทางนี้นะ นี่ก็สององศาได้เนี่ย เย็นเจี๊ยบเลยตอนเนี้ย แต่ย้อนเช็คอากาศนะทุกคน เพราะว่าถ้าบ่ฟ้าวเก็บนี่เรียบร้อย มื้ออื่นนี่บ่ทัน อู้ แตงยังเหลืออยู่ แตงอันนี้แซ่บเด้อหวานหวาน นี่ปกติเขาว่าแตงแบบเนี้ยนะ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้เขาใหญ่ค่ะมันบ่แซ่บค่ะ แต่ไม่ อันเนี้ยผมการันตีว่าหวานกรอบมากพันธุ์นี้ ปีหน้าสิปลูกอีก ดูค่ะ แป๊บเดียวค่ะ ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวไปเอาข้างนอกอีก ทุกคนมึงเนี้ยเนี่ยแต่เสียดายเนาะเขายังออกดอกอยู่เลยทุกคน เนี่ยยังออกดอกเยอะเลย แต่ว่าอากาศหนาวแล้วค่ะ เบิ่งใบไม้ค่ะ เปลี่ยนสีหมดแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มร่วงแล้วค่ะ ดู ข้างบ้านเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ถั่วค่ะ โอ้ ทุกคนนี่คือถั่วของฝนนะคะ เป็นไง เยอะมากค่ะ เยอะมาก อันนี้เป็นถั่วนะ อันนี้เป็นถั่วนะ เดี๋ยวหาจะเก็บผักต่อนะคะ ทุกคนบัดที่นี่มาเก็บหมักซุกินี่ได้ป่ะนี่ แตงซุกินี่ โอ้ ถั่วลันเตาก็ยังมีอยู่ ถั่วลันเตาก็ยังออกดอกอยู่ เออสองซุกินี่ค่ะ อืม เริ่มเน่าไหมเอายอดเขาไปเก็บ เอายอดเขาน้ำค่ะไปแกงแซ่บแต่อันนี้คือผักเคลนะคะ สีม่วง โอ้ยเน่าหมดแล้วเหรอ อืม ซุกินี่ สวยค่ะ อืมหักเอาเลยเนี่ย สวยๆค่ะ โอ้ยเสียดายทุกคน ได้ไหมเนี่ย โอ้ เขาเบิ่งคือสิเน่าวันนี้ แต่ว่าแข็งนะ เก็บไปก่อนค่ะ ลูกเบ้อเร่อเลย อ่าอันนี้ไม่ได้แล้วเสียดาย อันนี้แหละได้ไหม โอ้อันนี้ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ ทุกคน ข้าวโพด แล้วก็เจอซุกินี่อีกค่ะ นี่ นี่ค่ะ ข้าวโพดข้าวโพดมักซุกินี่ค่ะ เบิ่งกันมาข้าวโพดเท่านี้มีอัน มีหน่วยบ่ โอ้ โอ้ โอเค เต็มเลย เก็บข้าวโพดอีกค่ะ สามหน่วย โอ้โห ทุกคน อยากให้เห็น ซุกินี่ หน่วยใหญ่คักค่ะมักซุกินี่ เนี่ยค่ะ หนัก หนัก โอเค ว้าว <laughs> อันนี้ใหญ่เหมือนกันค่ะ ที่นี่ คน นี่ นี่ โอ้โห เบิ้งพี่น้อง ไอ้หมักถั่วลันเตานี่ยังเต็มเลยนะ เดี๋ยวผมจะได้เก็บคือการค่ะถั่วลันเตาเยอะมาก ข้างบนถั่วก็ยังมีอีกค่ะ มีกะหล่ำอีกค่ะ โอ้ เสียง เนี่ยค่ะทุกคน กะหล่ำ โอ้ยทุกคนหนัก เต็มแล้ว เต็มแล้ว ว้า ว้าหนักมาก หนักมากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคนสิ เก็บถั่วลันเตาถั่วพวกนี้ค่ะ ไปก่อนเด้อ ทุกคน <laughs> เบิ่ง greenhouse ฝนตอนนี้ไอ้ฝนสิเก็บหมักแตงค่ะ ผักดอกไม้ยังงามอยู่ค่ะ แต่ว่าผักเริ่มไปแล้วค่ะ เดี๋ยวสิเก็บหมักแตง เบิ่งไอ้แต่เอ่อเสียดายมาไอ้ ผักบุ้งฝน แต่อันนี้ก็ยังสวยอยู่ค่ะ เนี่ย แต่เสียดายค่ะ อันนี้ยังงามอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ สวยอยู่ดอกไม้ นี่ก็ผัก เคลสีม่วง เก็บหมักแตงก่อน หมักแตง ก็ยังมีอยู่ทุกคน หน่วยน้อยๆนะหลายหลายทุกคน ตาลูตน ตาลูตนเขา แต่พวกบวบเนี่ยฝนเอาไปกินแล้วค่ะ นี่นะแตงอะ แตงรุ่นเนี่ยทุกคนกำลังออกหลายๆแม้แต่เสียดายอากาศหนาวแล้วค่ะ ทุกคน ป๊าด มีอีกค่ะ หน่วยมากใหญ่พุ่นนะ ใหญ่มาก ดอกไม้มันก็ยังงามอยู่ จะได้ ต้องบายบายแล้วค่ะ ฝนก็เริ่มฝนเริ่มตกแล้วค่ะเดี๋ยวจะพาไปเก็บไป ไปเบิ่งว่าผักไอ้ อะไรนะกะหล่ำสีขาวเนาะ เออไป เบิ่งหมึกแตงหมึกสุกี้นี่ ไปค่ะ อืม หมึกถั่วนี่ก็ยังมีทุกคน เนี่ยค่ะ แต่พวกถั่วเนี่ย อ่าอุ้ยหลายอยู่นี่ทุกคนอุ้ยคนก็สิได้เก็บคือกันค่ะ เนี่ยค่ะเว้ยหัก เนี่ยมีอยู่ค่ะยังมีอยู่ค่ะหมึกถั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ต้องดูดีๆค่ะ มีป่ะนี่ โอ้นี่ค่ะ หนึ่งดอก ไม่แค่นี้เองเหรอ หมดแล้ว ใบเขาเนี่ยทุกคนมันก็กินได้อยู่ได้ละเนาะ เนี่ยค่ะ กะหล่ำทางนี้งามค่ะ ตรงข้างในน่ะผมไม่ได้ใส่ใจเพิ่นเนาะ เนี่ยค่ะสวย นี่โอ้อันนี้แห้งหัวใหญ่ นี่ หรือว่าจะหักไปเลย ไอเนี่ยผมก็หักกินดูดูค่ะ บรอกโคลีเขาก็ออกดอกให้ผลไหม้ไหมมันตัดไปเนาะอันนี้ตัดตัวนี้แล้วก็เขาก็จะออกดอกนิดหน่อยนี่กินหลายรอบแล้วทุกคน ดีมากเลยอ่ะ เฮ้ยส่งจิตส่งใจเก็บเลยหมอฮะ ทุกคนเพิ่นเอาไว้เนี่ย ผ้ายางอันเนี้ย คลุมไอ้กะหล่ำฝนไว้ เพราะว่ากะหล่ำมันหลายแล้วค่ะเอาไว้ก่อน คิดเมนูได้ก่อนค่ะจังสิมาไอ้ตัดเขาค่ะ ป๊าดทุกคนเบิ่งผลงานฝน หลายคักค่ะ อันนี้ข้างหลังบ้านอาจจะซี่หัวหัวใหญ่กว่านี้อีกค่ะ ที่ฝนคลุมไว้เนาะ เนี่ยค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศอันนี้บ่รวมใบผักใบเขียวนะคะทุกคน ผักไอ้เคลกับบ่ทันได้เก็บผักไอ้หยังหลายอย่างอยู่ค่ะบ่ทันได้เก็บค่ะอันนี้คือเก็บแต่ อันนี้ก่อนค่ะ ดอกไม้เพิ่นก็ยังงามอยู่เด้อ แต่ว่าบ๊ายบายแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องรื้อต้องหยังแล้วค่ะ เก็บมากองไว้ มันก็เอามาเรียงค่ะ ดอกไม้ เหลือไอ้นี่ค่ะ ไอ้มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่ง อยู่ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็มีอยู่ในกระถางพร้อมค่ะ ก็สิเอาทุกอย่างมาแอบๆเนี่ยค่ะ เนาะเสียดาย เบิ่งไอ้ไอ้สตรอเบอรี่พุ่นอันนี้คือของปีที่แล้ว เขารอดมาได้ไงไม่รู้ นะเขากำลังออกดอก <laughs> ซ่าโพดเธอก็ดี จนสิหนาวแล้ว เธอจึงสิมาออกดอกจึงสิใหญ่ โอ้ย นี่แหละค่ะ ทุกคนผลงานผลหลายคักหลายแน่ค่ะ หลายคักหลายแน่สะออนมักทั่วนี่ค่ะ หน่วยใหญ่นะคะ ทุกคนเพิ่นแบบว่าบ่ค่อยได้เก็บเพิ่นเพราะว่าไอ้ เขาแซ่บค่ะ กินสดๆเขาหวานตำแซ่บแซ่บค่ะเพิ่นมักกินตำค่ะเพิ่นบ่ค่อยมักกินผัดกินทอดค่ะ เพิ่นสิมักกินแกง กินแกง กินปิ้งย่าง <coughs> กินอาหารอีสานเราอะค่ะตำบักถั่วตำบักแตงจั่งซี้นะตำบักหุ่ง มักไปแบบนั้นค่ะ เดี๋ยวสิอั่นจริงๆหน่วยใหญ่ขนาดนี้นะฝรั่งค่ะเอาไปเฮ็ดขนมค่ะซูกินี่ค่ะมาอันนี้เขาเรียกเรียกว่าแตงซูกินี่นะคะ ค่ะก็สิไปเฮ็ดไก่ zucchini bread ค่ะเฮ็ดขนมค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ดอกค่ะ อันนี้เพิ่นก็สิ หั่นไว้ใส่แกงเห็ดแกงปลาแกงไก่ของฝนนั่นแหละ หลายคัก ไอ้นี่คือกันค่ะ กะหล่ำ กะหล่ำนี่ก็ สิเฮ็ดคั้นส้มผักเดี๋ยวสิไปซื้ออันหูหมู ซื้อหูหมูเฮ็ดไอ้ส้มผักไว้ค่ะ แล้วก็แช่ช่องแข็งไว้แล้วก็ก็สิหั่นเว้นไอ้ กินกับแจ่วเนี่ยลวกเว้นหั่นเว้นกินกับแจ่วเนี่ยพร้อมมะเขือเทศก็หลายคักมะเขือเทศนี่ก็สิ เก็บเป็นเฮ็ดน้ำพริกอ่องค่ะ เออ เพราะว่าชอบกินน้ำพริกอ่อง แล้วก็เอาไว้ใส่ตำหุ่งแหละ แล้วไอ้เนี่ยค่ะ ข้างหน้าบ้านก็ยังมีอีกเลยทุกคน <laughs> วันเห็นแล้วค่ะ ประมาณหน่วยประมาณซ้ำนี่แหละหน้าบ้านก็ดีหน่วยบักใหญ่ โอเคเนาะทุกคน ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย